สวัสดีครับเพื่อนชาว YouTube และ Facebook ทุกท่านครับ วันนี้ผมอำพร พาเจริญมีรถ L4018 ใหม่มากครับมานำเสนอหนึ่งคันครับตัวนี้ครับ <coughs> กันดินหน้าก็มีรอย สีถลอกสีเก่ายังอยู่เลยนะครับนะ สวยมากครับ ราคาไม่แพงครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 435,000 บาทครับ 435,000 บาทยังต่อรองได้ส่งฟรีให้ 300 กิโลแรก มีค่าแนะนำ5,000 บาทนะครับนะ ครับ สะดือก็ไม่มีรอยปั่นเลยนะครับ ยังไม่ได้แกะเลยครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันได้ครับเบอร์โทรก็ 0813655997 ครับ 0816052337 เรายังมีรถเลือกมากกว่า 250 คันครับครับเยอะมากครับสตาร์ทแล้วขับดูครับสตาร์ทเลย ครับติดง่ายครับ งาไวครับรถยังใหม่อยู่ครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ซัดนะครับตัวใหม่ล่าสุดของคูโบต้าครับ ถอยยาวมาเลยระวังรถด้วยนะครับ สวยมากครับ ถอยมาครับถอยมาเบรกดีครับ 300 บาทต่อรองได้ส่งฟรีให้300 กิโลแรกไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรครับกินข้าวกินปลาก่อนแล้วกลับบ้านนะ ตั้งอยู่บ้านท่ามะเขือกำแพงเพชรครับ โอเคทริปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ